สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาติดตามข่าวสารของนักตบลูกยางวอลเลย์บอลสาวไทยของเรากันอีกแล้วครับ ที่เราได้ทราบกันไปก่อนหน้านี้ ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประกาศ สิบสี่ รายชื่อสาวไทย ลุย วี เอ็น แอล สนามแรกที่ตุรกีเรียบร้อยแล้วครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถรับชมได้ในคลิปที่แล้วของแอดมินครับ ได้ทำเอาไว้แล้ว ซึ่งถ้าหากดูจากตารางการเดินทางของนักตบลูกยางสาวไทยของเรา รายชื่อ สิบสี่ คนนี้ก็น่าจะมีการใช้ทั้งในสนามที่หนึ่งที่ตุรกี แล้วก็สนามที่สองที่บราซิลเลยครับ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ประมาณ ห้าทุ่ม สาวไทยของเราจะมีการออกเดินทางบินไปตุรกีเพื่อลุย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ในสนามแรก และหลังจากจบภารกิจใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สนามแรกที่ตุรกีในวันที่ สี่ มิถุนายน สาวไทยของเราก็จะมีเดินทางต่อในเช้าของวันที่ ห้า มิถุนายนทันทีครับ เพื่อไปลุยต่อในสนามที่สองที่บราซิล ถ้าดูจากตารางการเดินทางแล้วก็แน่นอนครับ หลังจบสนามหนึ่งก็ไปสนามสองที่บราซิลต่อเลย ทำให้รายชื่อที่ออกมานี้น่าจะมีการใช้ในทั้งสนามหนึ่งสนามสองนั่นเองครับ ก่อนที่จะกลับมาไทยเพื่อลุยสนามที่สามในกรุงเทพมหานครครับ ก็สู้ๆครับสาวๆ